สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องคนดีจะร้องเพลงให้ยายฟังครับ
น้องจะร้องเพลงให้ใบช้างครับ
ให้ยายอะไรฟังลูกยายอะไร
เยอะเออ
ยายชื่ออะไรคะ
อี
อีฟอีกแล้วอีท
อี อ
อืมีอ่ะร้องให้ยายฟังดิ
อีแต่ว่าอันน้องครับ
เอาร้องเพลงให้ยายฟังก่อนเร็ว
เพลงก็ต้องมาฟอง เพลงก็ต้องมาฟอง
ร้องเพราะๆร้องให้เป็นเพลงอะไร
โล
ความรักของแม่
ความรักของแม่ที่มีตอนหนู สวยสุดแต่หนูเคยพูดได้
แล้วไงต่อคะ
แต่ก็
แม่ร้องไม่เป็นด้วยเพลงเนี้ย <laughs> เอาร้องเพลงที่แม่ร้องเพลงเป็นด้วยดิ รักเธอ
ได้ได้ได้
ร้องไงมีเพลงอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ใช่
อืมทำท่าคุณคิด <laughs> มีเพลงอะไรบ้างคะ อือ
เพลงโลตัส
อ่ะโลตัสอ่ะร้องดิโลตัสโลตัส
โล โลตัสลึกลึกฉุบชอบ ลึกลึกชอบใจ ไว้ให้ทุกคน
เพลงโลตัสแล้วมีเพลงอะไรอีกคะ
เพลงโลตัสที่โดนอัน ผู้ร้ายเข้ามาสู้เพจไอ้รถไม่ให้คนแน่บอกไม่ให้เชื่อ
นี่เพลงแต่งเองแม่ยังฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ กูไนท์คุณยายก่อนน้องรัก
คุณนาย
น้องรักยายไหมครับ
หลังจากเขาบุบตูปูดกุม
ไม่เอาพูดดีๆน้องรักยายไหมครับ
หลังจากแค่ บูตุงนุงกู
บ๊ายบายคุณยายก่อน
บายบาย see you again.